เราเป็นคนอีสานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คิดเห็นยังไงกับคำว่าเสี่ยวว่าโอ้ยอีสานแต่งรถมันเสี่ยว
ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไม่ได้รู้สึกกับใครเข้าใจไหมว่าเราไม่ได้รู้สึกกับใครเลยว่ารถมันห่วยเลยรถแบบนั้นมันไม่แจ๋วรถอย่างนี้มันไม่แจ๋วไม่ใช่รถมึงมึงไม่ต้องไปเสือกกับเขาเขาชอบแบบนั้นผมเป็นคนอย่างนี้ช่างหัวคนอื่นมันต้องแจ๋วในแบบของเราไม่ช่างหัวมัน ผมอาร์มครับอาร์มอัครรัตน์ Racing Home ครับอุบล
ผู้ชายคนนี้เป็นใครครับ
เป็นคนธรรมดาครับที่เป็นคนธรรมดาครับ
ใช่พี่เป็นคนบ้า
ส่วนมากเขาจะรู้สึกแบบนั้นกันครับผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะจริง
Racing Home ตอนนี้นี่คือทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็จะมีอู่ครับเป็นอู่ทำซ่อมรถบ้านด้วยแต่รถบ้านเราจะรับแค่ ไม่เกิน2คันจนจบงานเนี้ยครับแล้วก็จะเป็น custom ชิ้นส่วนรถส่งทั่วโลกแล้วก็มีรถที่เราทำเป็นโปรเจกต์เนี้ยครับก็จะปีหนึ่ง1คันหรือ2คันอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับลูกค้าน้องๆพี่น้องเราเข้ามาอย่างเงี้ยครับรถในฝันหน้าตาเป็นยังไงมาเล่ามาคุยกันฟังแล้วก็เราก็หาวิธีทำให้มันได้
ตอนนี้พี่อาร์มเรียกตัวเองว่าทำอาชีพอะไร
ผมเป็นแค่อาร์มอ่ะผมเป็นแค่อาร์มไม่ใช่ช่างไม่ใช่ tuner ไม่ใช่ ช่าง machine CNC อะไรไม่ใช่ทุกอย่างผมเป็นแค่อาร์มครับ
สิ่งที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันต้องเรียนอะไรมาครับ
น่าจะต้องแบบวิศวกรหรือว่าเป็นเรียนช่างเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหมด
พี่อาร์มจบอะไรมาครับ
ผมจบบริหารการตลาดมาครับ
พี่ไปเอาความรู้มาจากไหน
จริงๆผมไม่เคยหยุดเรียนเลยผมใช้เวลาทั้งหมดที่ยังตื่นอยู่เรียนครับเรียนตลอดเรียนกับทุกคนผมเรียนกับผู้ใหญ่เรียนกับน้องเรียนกับพี่เรียนกับเพื่อนผมเรียนตลอดผมไม่เคยเก่งเลยผมไม่เคยเก่งเลย
แล้วพี่อาร์มเคยมีคนมาพูดว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปอยู่กรุงเทพอะทำงานรถซิ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับอันนั้นบ่อยเยอะแล้วก็เยอะมากๆครับว่ามีพี่ๆหลายคนก็ให้อยากให้ไปอยู่อยากให้ไปทำที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเราทุกคนมีเวลาจำกัดเราเสียเวลาที่ต้องจากครอบครัวไปไม่ได้เป็นแบบนั้นเราควรจะอยู่ที่ที่เราควรอยู่แล้วเราก็สร้างที่ที่เราอยู่ให้มันเป็นอาณาจักรให้มันมีทุกอย่างที่เราต้องการ
จุดเริ่มต้นของการมีทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับ
แค่ผมอยากทำรถตัวเองมันมีของบางอย่างที่ผมอยากได้แต่ทั้งไม่มีปัญญาซื้อด้วยแล้วก็ผมอธิบายให้ใครฟังก็ไม่มีใครเข้าใจด้วยว่าผมอยากได้ของแบบนี้
แล้วทำไมต้องเป็น อาร์ม V8 อะ
แรกเริ่มเลยมันเราเล่นแค่เครื่อง UZ ครับตอนนั้นแล้วผมไม่ใช่ช่างเนาะแล้วผมก็เป็นแค่คนเล่นรถแต่ว่าในบ้านเนี่ยเราก็จะเล่นแค่ V8 เลยครับมีก็คือมี UZ อย่างเดียวก็ไม่ถึงขั้นเป็นเครื่องเมกันใหญ่ๆอะไรเงี้ยเพราะเราไปไม่ถึงครับเสียงที่เราได้มาเราต้องการเสียงนั้นมากกว่าครับแล้วก็ค่อยมาปรับแต่งปรับจูน ก็เล่นมาเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆพี่ๆที่เขารู้จักเราก็เรียกเป็น อาร์ม V8 ไปมันก็เลยกลายเป็นชื่อนั้นมาครับ
พี่อาร์มใช้ชีวิตกับรถซิ่งเนี่ยมานานแค่ไหนแล้ว
จริงๆน่าจะต้องบอกว่าเป็นใช้ชีวิตกับรถมากกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างครับมันก็จะมีรถแมคโครรถเทรลเลอร์รถ10 ล้ออะไรเงี้ยครับเยอะเกิดมาก็มีแต่รถให้เล่นอะไรอ่ะมันก็เล่นรถครับ
คนเรามันต้องชอบรถถึงขนาดไหนมันถึงต้องซื้อเครื่องเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่
ผมได้มือสองมาถูกครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
2.8 ล้านครับ ผมเอาบ้านครับเอาบ้านเข้าธนาคารซื้อมาครับ
อันนี้คือบ้านพี่
ใช่ครับ
<laughs> สมมติว่าไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยคือนอนในนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
มันต้องแลกครับจริงๆเราไม่มีใครได้อะไรทุกอย่างโดยไม่เสียไปเรามีได้ต้องมีเสียตลอดครับ
จบคณะอะไรมานะครับ
บริหารการตลาดครับ
แล้ววันที่เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นหากินกับสิ่งนี้ที่เราทำวันนั้นคิดอะไรอยู่
จริงๆเลยจุดเริ่มมันไม่ได้ผมไม่ได้จะเปิดอู่ผมเป็นเซลล์ขายรถครับแล้วก็ขายดีมากผมแค่ลาออกมาจะประกอบรถรถทำสีเสร็จแล้ววันนั้น10 ปีที่แล้วผมลาออกผมไปบอกผู้จัดการพี่ผมลาออกเขาถามทำไมล่ะผมจะไปประกอบรถพี่เขาก็อึ้งครับแล้วก็ผมบอกว่าถ้าประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่หรืออาจจะไม่กลับมาครับที่ไปทำงานก็แค่อยากได้เงินมาแต่งรถอยู่ดีพอรถเสร็จผมมีเงินเก็บนิดเดียวเองน้อยมากด้วยแต่มีอะไรที่เราเตรียมไว้เยอะมากเพื่อจะมาประกอบให้เสร็จครับ
ชีวิตคนเรามันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ตอนนั้นไม่รู้สึกว่ามันมากขนาดนี้เพิ่งมารู้ตอนผ่านมา10 ปีแล้ว12 ปีแล้วว่าอ๋อกูบ้าเหรอใช่ใช่ครับแค่นั้น
ถ้าสมมติวันนี้ตัวเองไม่ได้อยู่อุบลแล้วไปอยู่กรุงเทพจะเป็นยังไง
คิดไม่ออกเลยเหมือนกันผมไม่ชอบที่นั่นผมไม่ชอบที่นั่นแค่นั้นเองมันเหนื่อยมากที่นั่น
แล้วชอบอุบลไหม
ผมชอบที่นี่ครับที่นี่มันคือกึ่งกลางของทุกอย่างครับมันคือกึ่งกลางของเมืองมันไม่เจริญเกินไปมันไม่ชนบทเกินไปทุกอย่างมันกึ่งกลางเราไปไหนทุกที่ถึงใน15 นาทีเรามีอากาศดีๆให้หายใจทุกอย่างครับ
สมมุติว่าวันนี้พี่อาร์มโดนที่บ้านบอกว่าให้เลิกขับรถซิ่ง
ครับ
ให้เลิกทำรถให้ทำแต่งานส่งลูกค้า
ครับ
ทำได้ไหมครับ
ผมเลิกทำงานเพราะผมไม่ได้ทำงานเพื่อหาเงินแบบทั้งหมดไปเพื่อทำอะไรอ่ะผมแค่ต้องหาเงินมาแต่งรถแค่นั้นถ้าให้เลิกแต่งรถก็เลิกทำงาน
แล้วทุกวันนี้ทำงานเยอะไหมครับ
งานเยอะครับงานเยอะเลยเยอะแบบเยอะ
เพราะว่าอยากแต่งรถเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ <laughs> แต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วผมก็มีความสุขที่ทุกคนเห็นงานออกไปแล้วบอกว่ามันโคตรเจ๋งผมรอฟังคำนั้นมันคือที่สุดแล้วมันคือแบบความรู้สึกสุดท้ายคือแบบแม่งสุดท้ายรอทำบางชิ้นนี้ใช้เวลาแบบ40 วันเลยแบบนานมากแล้วรอไม่ถามนะรอคำนั้นหรือถ้าไม่ได้ยินเราต้องกลับไปถามแล้วว่ามันอยากแก้อะไรมันไม่ได้ตรงไหนผมเสพคำนั้นผมเสพมันอยู่
ของเรานี่คือดังทั่วโลกว่ะ
ไม่น่าขนาดนั้นครับแต่ว่าเรามีส่งหลายหลายประเทศครับ
แล้วเป้าอยากให้เป็นอย่างนั้นไหมครับอยากให้ทั่วโลกเลย
เราส่งออกไป จริงๆ ฝันสูงสุดใช่ครับผมอยากให้รถงานของผมที่ผมทำหรือรถที่เราทำต้องไปอยู่ในงานโชว์ระดับโลกอยู่แล้วครับมันเป็นฝันต่อมาคือทุกอย่างมันค่อยๆเดินขึ้นมาโดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเราจะมาถึงวันนี้ซึ่งผมไม่ได้รู้สึกว่ากูต้องถึงไหนพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้แค่นี้แต่มันก็พาเดินมาถึงวันนี้แล้วอะแบบ คือจริงผมไม่สนใครผมไม่ได้แข่งกับใครแค่ผมแข่งกับตัวเองเมื่อวานแม่งก็เหนื่อยชิบหายแล้วคือไอเวรเมื่อวานนั่นมันแจ๋วมากเลยวันนี้เราอาจจะแย่กว่าเมื่อวานก็ได้ไงครับไม่ต้องถามคนอื่นเลยเขาแบบเก่งมากเลย
รถกับคนนี่ใครจะรัก
อันนี้มันมีพี่ชายคนหนึ่งเคยพูดกับผมรถกับคนใครทนกว่ากันผมก็ตอบไปว่ารถพี่อืดมากนะเราซัดมันเราทำมันขยี้มันไม่มีตายนะพี่เขาบอกว่ามึงเข้าใจผิดแล้วจริงๆอ่ะ พวกเราอ่ะถึงให้นอนหรือพักยังไงก็ช่างหัวใจแม่งไม่เคยหยุดมันยังเต้นอยู่ตลอดนะเว้ย พวกเราทนกับมันเยอะเราพังมันได้เป็นสิบสิบครั้งก็เลยเพิ่งรู้ว่าไอ้เหี้ยกูเหลือเวลาซิ่งรถอีกไม่นานนี่หว่าไอ้เหี้ยกูต้องหารถมาระเบิดอีกเราไม่ได้ทนอยู่กันขนาดนั้น
ใช่เพราะรถมันยังดับเครื่องเนี่ย
ใช่ครับมันยังหยุดนะปั๊มหยุดทุกอย่างหยุดเปลี่ยนแบตก็ได้ หัวใจเราไม่เคยหยุดนะ
เยี่ยมาก
ใครทนกว่ากันนะ เราเนี่ยทนกว่ามันอีก